ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมสีของไข่แดงแต่ละฟองเนี่ยสีไม่เหมือนกันเลย บางฟองก็สีเหลืองอ่อน บางฟองก็ส้มเข้ม หรือว่าบางทีเนี่ยก็ออกสีแดงสดไปเลย แล้วอะไรนะคะที่ทำให้มันแตกต่างกันขนาดนี้ วันนี้นะคะมีเรื่องเล่าสนุกๆเกี่ยวกับงานวิจัยมาเล่าให้ฟังค่ะ บอกเลยว่าคุณอาจจะมองไข่ไก่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ โดยมีนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ เขาได้เกิดสงสัยเหมือนกับเราเลยค่ะว่าทำไมสีของไข่แดงเนี่ยบางฟองสีเข้มบางฟองสีอ่อน เขาเลยทำการทดลองค่ะ โดยเอากากมะพร้าวที่เหลือจากการทำน้ำมะพร้าวเนี่ยมาผสมในอาหารของไก่ แล้วก็สังเกตดูว่าสีของไข่เนี่ยจะเปลี่ยนไปไหม
ผลที่ได้นะคะ ไก่ที่กินอาหารที่มีกากมะพร้าวผสมอยู่เยอะๆเนี่ย สีของไข่แดงจะมีสีเข้มขึ้นจริงๆ แล้วก็มีสีแดงสดที่น่ากินมากๆค่ะ
สรุปเลยนะคะ ของเหลือจากกากมะพร้าวเนี่ยก็เอามาทำประโยชน์ได้จริงๆ แล้วทุกคนล่ะคะเคยเอาของเหลือจากการเกษตรเนี่ยมาทำอะไรแล้วบ้าง หรือว่าทุกคนเคยทำอะไรเจ๋งๆลองมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะคะ